ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2565 ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา 28 พฤศจิกายน 2565 แล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 29 พฤศจิกายน 2565 ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาพูดคุยกันต่อใน ประเด็นของการ เพิ่มเติมนะครับ มีการ ในข้อ 6 เนี่ยเขาให้ยกเลิกความในวรรคหนึ่งของข้อ 26 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น ปีพุทธศักราช 2547 และให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทนนะครับ ในข้อ 26 เนี่ยก็คือในเรื่องของกรณีที่ประธานสภาหรือรองประธานสภาไม่อยู่ หรือไม่อาจจะปฏิบัติหน้าที่ในการประชุมคราวนั้นเนี่ยอาจจะมีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรนะครับ ในข้อ 26 ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าเมื่อถึงกำหนดเวลานัดประชุมเนี่ยและสมาชิกมาครบองค์ประชุมแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่มีประธานสภา และก็รองประธานสภานะครับ หรือว่ามีแต่ว่าไม่อยู่ในที่ประชุม หรืออยู่แต่ว่าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยก็ให้สมาชิกสภาผู้ที่มีอายุมากที่สุด ซึ่งอยู่ในที่ประชุมในคราวนั้นเนี่ยเป็นประธานที่ประชุมชั่วคราว เพื่อที่จะดำเนินการนะครับ ให้มีการให้สมาชิกเนี่ยเลือกกันเองเป็นประธานในที่ประชุมคราวนั้น ก็คือเป็นไปโดยอัตโนมัติ ให้ผู้ที่มีอายุมากที่สุดเนี่ยเป็นประธานชั่วคราว เป็นประธานเพื่อที่จะเลือกสมาชิกสภาขึ้นมาเป็นประธานในที่ประชุมในคราวนั้นนะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็ให้เสนอชื่อและลงคะแนนด้วยวิธีการยกมือขึ้นพ้นศีรษะ ถ้าในระหว่างการเลือกนั้นเนี่ยประธานสภาท้องถิ่น หรือว่ารองประธานสภาเนี่ยได้เข้ามาในที่ประชุมและยอมปฏิบัติหน้าที่ก็ให้ระงับการเลือกนั้นนะครับ ถ้าอยู่ระหว่างการเลือกแล้วประธานหรือรองประธานเข้ามา หรือถ้าได้เลือกไปแล้วก็ตามเนี่ย นะครับ ถ้าประธานสภาและรองประธานเข้ามา ก็ให้ผู้ที่ได้รับเลือกเนี่ยเป็นอันพ้นหน้าที่ไปนะครับ นี่คือวิธีปฏิบัติ กรณีที่ประธานสภาท้องถิ่น รองประธานสภาท้องถิ่น ไม่อยู่หรือว่าไม่มีนะครับ หรือว่าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นั่นเองนะครับ